คลิปนี้นะคะทางช่องจะมาขยายความเกี่ยวกับเงินบำนาญชราภาพที่บางท่านนะคะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าเงินบำนาญชราภาพเนี่ยจะต้องจ่ายเงินสมทบเท่าไหร่นะคะและต้องอายุครบเท่าไหร่นะคะถึงจะได้รับเงินบำนาญชราภาพนะคะแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะถ้าเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะเอาละค่ะมาฟังกันเลยนะคะสำหรับเงินบำนาญชราภาพนะคะก็คือเงินที่สำนักงานประกันสังคมนะคะจ่ายให้ผู้ประกันตนเป็นรายเดือนตลอดชีวิตนะคะโดยมีเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์นะคะผู้ประกันตนจะต้องจ่ายเงินสมทบครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนและมีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์นะคะและความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนั่นเองนะคะผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพในอัตราร้อยละยี่สิบของค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายนะคะหากส่งเงินสมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเพิ่มขึ้นในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุกสิบสองเดือนนะคะก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนั่นเองนะคะในกรณีผู้มีสิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพเสียชีวิตภายในหกสิบเดือนก็คือห้าปีนะคะนับจากเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพทายาทผู้มีสิทธิ์นะคะจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนเสียชีวิตนะคะคูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายจนครบหกสิบเดือนนะคะอันนี้ก็เป็นการรับเงินนะคะบำเหน็จและบำนาญชราภาพและสำนักงานประกันสังคมนะคะก็ได้ปรับการจ่ายเงินนะคะบำนาญชราภาพตรงเดือนนะคะก็มีผลตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะโดยเปลี่ยนแปลงระบบให้ผู้ประกันตนได้รับสิทธิ์รวดเร็วขึ้นนะคะจากเดิมที่โอนเงินของเดือนที่จะได้รับสิทธิ์ในเดือนถัดไปนะคะเปลี่ยนเป็นโอนเงินตรงเดือนนะคะในวันที่ยี่สิบห้าของทุกเดือนหากวันที่ยี่สิบห้าของเดือนไหนนะคะตรงกับวันหยุดราชการสำนักงานประกันสังคมนะคะจะโอนเงินให้ในวันทำการก่อนวันหยุดราชการนั่นเองนะคะโดยมีผลเริ่มใช้นะคะตั้งแต่เดือนนี้ก็คือมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะเดือนนี้นะคะก็จะได้สองเดือนก็คือของเดือนพฤษภาแล้วก็ของเดือนมิถุนายนนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่ได้รับแล้วนะคะช่วยคอมเมนต์พูดคุยบอกต่อกันด้วยนะคะและสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพรายใหม่นะคะที่ได้รับการอนุมัติภายในวันที่สี่ของเดือนนะคะจะได้รับสิทธิ์ในงวดเดือนนั้นแต่หากมีการอนุมัติหลังวันที่สี่ของเดือนนะคะจะได้รับสิทธิ์ในเดือนถัดไป รวมถึงงวดของเดือนปัจจุบันอีกด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะผู้ประกันตนที่มีคุณสมบัติครบตามข้อกำหนดของการขอรับเงินชราภาพนะคะ ดังกล่าวข้างต้นสามารถยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนผ่านระบบ e-self service นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ซึ่งเป็น ดับเบิลยู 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 เป็นเว็บไซต์นะคะของสำนักงานประกันสังคมเลยนะคะ แล้วก็ขอรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ลงทะเบียนด้วยเลขประจำตัวประชาชนนั่นเองนะคะ หรือพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้นะคะที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครนะคะ ได้ทุกพื้นที่ได้ทุกจังหวัดทุกสาขาเลยนะคะ หรือได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ หรือโทรสอบถามได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการเลยนะคะ แต่เบอร์ของ หนึ่งห้าศูนย์หก ก็จะติดต่อยากนิดนึงนะคะ นิดนึงเลยไปค่อนข้างมากเลยนะคะ เพราะว่าต้องใช้ความพยายามหน่อยนะคะ ในการติดต่อ หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ เนื่องจากว่าแบบมีประชาชนนะคะ โทรเข้าไปสอบถามเยอะมากๆนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ